สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน นู่น นู่น เอฟ ซี นู่นพาลูกเดินกลางท้องนา ไทยอุดรกับพี่โท เอฟ ซี ความที่นางรักลูกนางนู่น นู่นพากันเดินในท้องนานู่น นะ วันนี้นะ เอฟ ซี เนาะ วันนี้เป็นวันที่สามสิบนะคะ เอฟ ซี เดือนนี้ไม่รู้มีกี่วัน น่าจะมีสามสิบวันนะคะ เอฟ ซี ใกล้แล้วนะคะ อีกแปดวัน ร้านพี่นัทจะได้เปิดแล้วนะ เอฟ ซี เนาะ นะคะ ร้านพี่นัทจะได้เปิดแล้ว เราก็ เนี่ย อยู่กับธรรมชาตินะคะ เอฟ ซี อยู่กับธรรมชาติ เราเราคิดว่าร้านเราเนี่ย โอเคหมดแล้วเนาะนะคะ เอฟ ซี เนาะ โอเคหมดทั้งที่ทั้งบรรยากาศทั้งอาหารนะ โน่นโน่นเดี๋ยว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 ค่อยคุยกันโน่นโน่นโน่นนางพาลูกนางเดิน เดินท้องนา โน่นโน่นโน่นมาทางนี้หน่อยชีเด็กๆนี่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 โอ้ยลูกอยากเดินท้องนาก็พาลูกเดินลงลุยท้องนา ใน เอฟ ซี เนาะ นี่ พี่โถอยากเดินท้องนา ไทยล่าอยู่ไหนกันล่ะ มาเร็วมาเร็ว โน่น สำรวจไทยอุดรไทยอุดรกับพี่โถเอ้ยสำรวจเออเฮ้อลงไปทำไมท้องนาน่ะ ฮะ อืม นี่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  เอาเอาเอาจะไปไหน พี่โถ โถ มานี่เร็ว มานี่เร็ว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  นี่โอ้ยพากันเดินจูงควายตีไอ้ <laughs> ควาย โอ้ยพากันเดินท้องนา โอ้ยนี่กิจวัตรยามเช้าเขาจะเป็นอย่างนี้กันนะสองคน นะ คือจะปล่อยไม่ได้ กำลังติดสัตว์อยู่ ก็ไม่อยากจะปล่อย กลัว นู่นพากันข้ามดอนไปแล้ว อ่า เช้านี้ บรรยากาศนี่รอบๆร้านอีเป็ด เตรียมพร้อมแล้วนะนับเวลาอีกแปดวันใน เอฟ ซี ที่รอ เอฟ ซี รอ เอฟ ซี มาหวังว่าจะมี เอฟ ซี มานะคะ เอฟ ซี หวังนิดๆนะหวังว่าจะมี เอฟ ซี มาร่วมงานในวันที่แปดเลี้ยงพระเนาะนะคะใครมาก็ได้นะคะหนูไม่ได้ว่าอะไรนะหนูไม่ได้ว่าอะไรนะคะอีกแปดวันตื่นเต้นสุดๆวันนี้ก็เตรียมตัวนะคะ เอฟ ซี ไปซื้อของนะคะที่แมคโครนะไปซื้อของที่แมคโครเดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ไปเอ่อตะลุยขอนแก่นกันอีกรอบนึงนะคะไปซื้อของ เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ไปดูเส้นทางด้วยว่าจากบ้านเราอะ ไปขอนแก่นใช้เวลาแค่สิบนาทีจริงไหมเนาะ นะคะเพราะว่ามันออกทางเส้นหนองหิน มันจะไวนะคะ เอฟ ซี ออกเส้นหนองหินก็วิ่งตรง จะไวมากเนาะ ซุ้ม ซุ้มซากุระพี่นัทนะ เอฟ ซี เอ่อพ่อจันเรียกซุ้มยาดอง <laughs> เรียกซะเสีย เรียกซะเสียเลยซุ้มยาดองนะ โอ้ยซุ้มซากุระค่อยนะเขาบอกมันมีม่านนี่นะมันก็เหมือนซุ้มยาดองนะคะ เอฟ ซี โอโอเค ประมาณนั้นเนาะดองก็ดองนะ ซุ้มอะไรก็ได้นะคะ เอฟ ซี ขอให้ทุกคนที่มาที่นี่ชอบนะคะ เอฟ ซี กับบรรยากาศนะชอบกับสิ่งที่เราตั้งใจทำกันนะ เอฟ ซี ก็พอแล้วเนาะนี่มันก็เพียบนะ แค่นี้เราก็พอใจได้ เอฟ ซี เป็นร้านเล็กๆนะคะ เอฟ ซี ที่ขายอยู่กับบ้าน ไม่ต้องออกไปเช่าสถานที่ไม่ต้องออกนั่งรถออกไปทำงานเหมือนเมื่อก่อนนี้ ไม่ต้องนู่นนี่นั่นนะคะ เอฟ ซี ขายได้เท่าไหร่เท่านั้นนะคะ เอฟ ซี การขายของเนาะเราอย่าไปหวังนะคะว่าจะเปี้ยงป้างหรืออะไรนะ เอฟ ซี อันเอ่อแบบแรกๆเนาะแบบแรกๆเราอย่าพึ่งไปไอ้นั่นมันมากนะคะ เอฟ ซี เนาะเดือนหนึ่งขอให้อยู่ได้มีค่าลูกน้อง มีเงินใช้หนี้นะคะ แค่นั้นก็พอแล้ว แค่นั้นก็พอแล้ว เพราะว่าหนึ่งเราก็จะทำคลิปเราไปด้วยนี่แหละ ให้ เอฟ ซี เห็นกำลังจะ เดี๋ยวก่อนนะพรุ่งนี้ถูกเลขก่อนจะซื้อโทรศัพท์อีกเครื่องทำช่องนะคะรอกันเด้อรอกันเด้อนะทำช่องร้านอีเป็ดเนี่ยแหละ เอฟ ซี อ๋อเดี๋ยวก็จะมีเอ่อเพจนะคะของขอนแก่นเนาะนะคะ เดี๋ยวเขาจะเข้ามาถ่ายเอ่อรีวิวที่ร้านให้นะคะ เอฟ ซี เอ่อเราไม่สามารถที่จะรีวิวเองได้ เพราะเราไม่ใช่เพจพื้นที่เอ่อเพจขอนแก่นนี่เป็นเพจพื้นที่ เป็นเพจที่ทุกคนในขอนแก่นนะจะรู้หมดว่าร้านอาหารอยู่ตรงไหนเอ่อผู้ติดตามเพจประมาณ เก้าแสนกว่าคนนะคะ เอฟ ซี เนาะประมาณ เก้าแสนกว่าคน เพราะฉะนั้นนะคะตรงนั้นแหละนะเป็นช่องทางให้เรานะคะ เอฟ ซี ว่าเออได้มีคนในขอนแก่นรู้หรือคนที่ไม่ได้อยู่ในขอนแก่นนะคะ เที่ยวนะคะ มาเที่ยวขอนแก่น ก็เออ มาเที่ยวงานไหมนะมาแวะหาพี่นัทเดี๋ยวพี่มัดเอ่อพี่นัทจะทำปักหมุดนะคะ ของที่ร้านนะคะไว้ให้เนาะนะปักว่าร้านอีเป็ดนะคะ มันก็จะมาถึงที่ร้านเลยนะเดี๋ยวจะทำไว้ให้เนาะเตรียมพร้อมเตรียมตัวนะคะแล้วนะอืมประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี นี่ดอกไม้ก็ อืมขึ้นขึ้นใหม่ออกใหม่นะคะ โอเคนะ น้ำก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ปล่อยน้ำมานะคะ มาฉลองปีใหม่นะคะ ที่นี่นะคะ เอฟ ซี เนาะมาฉลองปีใหม่กันที่ขอนแก่นได้นะ เอฟ ซี เนี่ย นอนกันตามซุ้มเนี่ย ใครอยากนอนซุ้มไหนก็นอนโลดนะ นอนโลดบ้านหนูบ่มียุงเนี่ยนั่งกันยันหว่างก็นั่งโลดนะในเต็นท์เนี่ยเนาะ เอฟ ซี เนาะ <laughs> ปีใหม่คุณก็มานั่งยันหว่างกับพี่นัทก็ได้นะคะ เอฟ ซี เออไม่แน่สิ้นปีอาจจะเปิดร้านยันหว่างนะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนนะคะเปิดร้านยันหว่างนะเปิดร้านยันหว่างเลยอะนะเช้ามาก็จะเปิดร้านยันหว่างไปดูซุ้มยาดองของตาจันกันดิ จันเรียกก็เสียเลยซุ้มยาดองโอ้ยเนาะน้องออกจะทำให้มันสวยมาเรียกซุ้มน้องซุ้มยาดอง พอจันนี้เนาะเนี่ย นี่ นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวโอ้มี ดอกอะไรนะ เอฟ ซี บอกว่าดอกบวบ นี่ดอกบวบ นี่ ซุ้มยาดองค่อยละงามจะตายแต่จันเรียกซุ้มยาดองเสียหมดนะ เอฟ ซี อ่ะอ่ะ ประมาณนี้เนาะ เออ ลมก็พัดเห็นไหม ไม่ได้ร้อนนะคะลมพัดไว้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 ตลอดเวลา โอเคนะคะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ๆทุกคนเด้อนะคะไปเดี๋ยวเราไป ขอนแก่นกันเด้อไปเจอกันที่แมคโครเด้อ เอฟ ซี เอายังบ่ได้แปดนาทีเดี๋ยวเราสิอาบน้ำเห็นไหมเฟื่องฟ้าเราก็สวยแล้วนะ เดี๋ยวเราบูรณะตรงนี้ใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอเค โอเคโอเคโอเค อ่ะขอบคุณสำหรับคลิปนะคะที่ชมคลิปชมโฆษณาให้พรุ่งนี้วันหวยออกขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะคะ เนาะมีโชคมีลาภขอให้รวยๆกันทุกคนเนอะขอบคุณนะคะที่ชมคลิปให้พี่นัทวันนี้ฝากชมคลิปเยอะๆหน่อยนะจ๊ะเออเพราะว่าเป็นคลิปสิ้นเดือนแล้วนะจ๊ะ จะโดนตัดยอดแล้วนะจ๊ะจ้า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 เฮ้ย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 มีคนขโมยอะไรมาโอ้ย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 ใครขโมยดอกไม้เข้ามา เอฟ ซี มีคนดอกขโมยดอกไม้สีชมพู ของเรามาทำรัง เอฟ ซี เห็นไหม เฮ้ยตัวอะไรล่ะเนี่ย นี่นี่นี่ เอฟ ซี ตัวอะไรก็ไม่รู้เออตัวอะไรอะ เอฟ ซี นี่นี่นี่เขาไปขโมยดอกเฟื่องฟ้ามาทำรัง เอ้ยตัวอะไรเนี่ยไปขโมยใบดอกเฟื่องฟ้าค่อยมาทำรัง ฮะไปแล้ว แต่นึกต่อไม่รู้ เอฟ ซี นี่ บินพุบออกมาเมื่อกี้นี่ ฮะไปหาใหม่เด้อ ค่อยขโมยเจ้ามาแล้วนะขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะดูแลสุขภาพกันด้วยฝนตกอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะขอบคุณสำหรับชมคลิปให้พี่นัทเด้อเจอกันที่ขอนแก่นจ้า